ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนผ้าอ้อมผู้ใหญ่เป็นสิทธิ์บัตรทองของผู้มีภาวะพึ่งพิงพึงได้รับอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะ <laughs> จะบอกให้
ใครๆก็อยากมา
ภูเรือ
ช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าวไปบอก
การบริการสาธารณสุขของพวกเรา
ไม่ได้ด้อยกว่าที่ใดเลย
เหล่านี้เป็นฝีมือและผลงานของอสมที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยร่วมกันผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาจำหน่าย
ผ้าขาวม้าของฉัน นี่ก็ของฉัน
นอกเหนือจากนั้นวันนี้รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ได้มาทำความเข้าใจเรื่องการแจกผ้าอ้อมและแผ่นรองซับให้กับผู้มีภาวะพึ่งพิงช่วยตัวเองไม่ได้เรื่องการขับถ่ายตามสิทธิบัตรทองของกองทุนกปท.ที่ทำร่วมกับเทศบาลตำบลภูเรือ
มาดูว่าการเข้าถึงสิทธิประโยชน์เป็นไปด้วยความครอบคลุมหรือเปล่า ผลิตภัณฑ์มีปัญหาอะไรไหม เรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะครับ เรื่องของการจัดส่งนะครับ พื้นที่ที่เราไปดูเนี่ยมีปัญหามีปัญหาเราจะได้ไปแก้
เป็นการขับเคลื่อนงานและลดภาระบางส่วนให้กับผู้ถือสิทธิ์บัตรทองติดบ้านติดเตียงช่วยตัวเองไม่ได้เรื่องนี้อยู่ในพื้นที่ของสปสช.เขตแปดอุดรธานี
ด้วยความมุ่งมั่นกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ทีมแพทย์พยาบาลที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็พยายามที่จะดูแลประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพครับอะไรที่ขาดแคลนก็อาจจะมีการหยิบยืมกันช่วยเหลือกัน
มนต์เสน่ห์ของเมืองเลย
อยู่ที่ธรรมชาติ
สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าสิทธิ์บัตรทองเรื่องการรักษาพยาบาลฟรีกำลังไปได้ดีขอรับ
เรื่องนี้กิ่งไว้ยอด
เอกว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
วันนี้สนุกจริงแท้พี่น้องพ่อแม่ของเรา คนเลยเจ้าเก่าอยู่กับภูเขาขยันเหลือใจทำโน่นทำนี่ให้มีกินมีอยู่มีใช้ รวยร่ำไม่ซ้ำแบบใครคือรวยน้ำใจแบบคนเลยเลยอ้าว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 
ข่าวดีๆกับพี่คำรณแม้ยากดีมีจนหากช่วยตัวเองไม่ได้รัฐก็ยังดูแลที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยเด้อ <laughs> สิบอกให้
รวยร่ำไม่ซ้ำแบบใครคือรวยน้ำใจแบบคนเลยเลยอ้าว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 